ที่ผัวสุดช้ำครับ พาเมียเข้าวงการสวิงกิ้ง เมียเกิดติดใจ นัดไปหวานฉ่ำกับบิ๊กข้าราชการวงเล็บข้าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เมื่อวานนี้นะครับ เวลาประมาณสิบนาฬิกามีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ กับกันจอมพลัง กรณีที่สามีเดินทางมาร้องทุกข์หลังจากที่พาเมียสาว เข้ากลุ่มสวิงกิ้ง แต่ภรรยากลับติดใจครับ ไปสานสัมพันธ์กับข้าราชการระดับสูงในกระทรวงกระทรวงหนึ่ง จนเลยเถิด แอบไปมีอะไรกันสองคน ซ้ำเจอแชทแอบคุยกัน เรียกกันเป็นผัวเป็นเมีย เออเดี๋ยวก็นัดกันไปจุอ้ากันโดยไม่เอาผัวไปด้วยนะครับ สุดเจ็บช้ำ ทะเบียนสมรส ก็แค่กระดาษแผ่นเดียว ความหมายคือ จดทะเบียนกันอยู่ด้วยกันก็หลายปี แล้วทีนี้ชวนเมีย ไปเข้ากลุ่มสวิงกิ้ง แล้วในที่สุดเมียไปติดใจข้าราชการคนหนึ่ง ก็เลยลอยไปผู้เดียวบ่เอิญผัวไปน้ำครับ ทีนี้นายอะไรนี่ นายกันณทัศน์ พงไพบูลย์เวช หรือกันจอมพลัง เปิดเผยว่า ผู้ชาย เนี่ยคนเนี้ย ก็อยู่กับเมียมาก็ประมาณสักสิบปีแล้วล่ะ เริ่มเข้าสู่วงการสวิงกิ้งก็นานพอสมควร โดยเอาเมียของตนเอง ไปแลกกับเมียคนอื่นนะครับนี่คือวงการสวิงกิ้งนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกฎอยู่ในกติกา ผัวไปเมียไปไม่เสียเปรียบกัน หลังจากจบกิจกรรมแล้วต่างก็แยกย้าย ไม่มีการติดต่อกันโดยเด็ดขาด ไม่มีอะไรต่อกัน ห้ามสานสัมพันธ์ต่อกัน เพราะจะทำให้ครอบครัวพังครับ ความหมายเฮ็ดแล้วก็แล้วไป เออไม่มาโทรนัดกันไปกินข้าวแบบนี้ ไม่มาโทรนัดกันไปจูอ้าทีหลัง ต่อมาในกลุ่มนั้นมีข้าราชการระดับสูงคนหนึ่งเขาก็เอาเมียเขามา เออเขาก็เอาเมียเขามาเหมือนกันนี่แหละ แต่เมียเขาก็อยู่ในกฎอยู่ในกติกาไม่มีการโทรมาทีหลัง แต่บังเอิญเมียของคนเนี้ย เล่นนอกกติกาครับ โดยเลยเถิดมีการติดใจ โทรไปหาผัวชาวบ้านเขานี่แหละ ไปพูดไปคุยกับข้าราชการระดับสูงคนนั้นที่เขาเคยเอาเมียมาแลกกัน ที่สำคัญนี่แหละ เออผู้ชายคนนั้นก็ดันมาชอบเมียตัวเอง แบ่งปันเงินมาให้นะครับ ถือว่ามันผิดกติกา และมันเป็นสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ทางครอบครัวอีกด้วย วันนี้ตนเอง ได้รับเรื่องร้องทุกข์ จึงได้ประสานทางทนายความให้พูดคุย ข้อกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และช่วงบ่ายของเมื่อวานครับ สิบสี่นาฬิกาตนเองและผู้เสียหาย ได้เดินทางไปที่ทำงานของชายชู้เห็นไหม มันกลับเป็นคนละเรื่องครับ เออตอนนั้นเป็นการไปแลกกันครับเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มสวิงกิ้ง เออก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับเป็นรสนิยมของแต่ละกลุ่มของแต่ละคน ของแต่ละครอบครัว แต่พอไปหลอยกันที่หลังนี่กลายเป็นชู้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้าราชการในกระทรวงกระทรวงหนึ่ง ระดับบิ๊กบิ๊กครับ ก็จะโดน นะถูกดำเนินคดีฟ้อง ฟ้องให้เป็นชู้เลยคราวนี้ เออเมื่อก่อนเป็นสมาชิก เออเป็นสมาชิกชมรมสวิงกิ้ง เขาตั้งของเขาเองนั่นแหละนะครับ ไม่ถึงขั้นว่าแห่งประเทศไทยหรอกมั้ง แต่หลังๆมาเนี่ย ไปหลอยกันเองครับตอนนี้กันจอมพลังบอกว่าจะฟ้องดำเนินคดีข้อหา เป็นชู้กับเมียชาวบ้านนี่แหละ และก็จะเอาเรื่อง เกี่ยวกับวินัยข้าราชการด้วยนะครับ ด้านฝ่ายสามีเปิดเผยว่าตนเองนั้นอยู่กับเมียคนนี้มาประมาณสิบปีแล้ว อยู่มาตั้งแต่ตอนเขาเป็นสาวอ้อ เออตนเองก็ชวนภรรยาเข้าไปในกลุ่มสวิงกิ้ง ก็เข้ามานานหลายปีครับ ด้วยความคึกคะนองและชอบแบบนี้ และคิดว่ามันมันไม่เป็นเรื่องที่ผิด ถ้าทุกคนเคารพในกติกา คือไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อ ซึ่งกิจกรรมสวิงกิ้งและตนภรรยา ก็ไม่ได้ทำเป็นประจำนานๆแล้วแต่อารมณ์อยากจะไป บางทีก็ปีละครั้ง ที่ไปนะครับ แต่ก็ต้องมีผัวไปด้วยมีเมียไปด้วย ไม่ใช่ผัวไปคนเดียวหรือเมียไปคนเดียว และไม่ได้โทรนัดกัน ลับหลังแบบนี้ อันนี้ เมีย ดันไปทำกับ ผัวชาวบ้านเขาแบบตัวต่อตัวนะครับโดยเมียเขาก็ไม่มาด้วย ผัวตัวเองก็ไม่ได้ไปด้วย คือตนก็สังเกตเมียของตนเองว่าชอบไปคนเดียว หลังๆมานี้ ตนเองก็ไปเปิดดูมือถือของเมีย ก็รู้ว่าเขาคุยกันนะครับ เขามีการนัดหมายกันครับ ไม่เคารพกติกา ตนก็เลยอยากได้เมียคืนครับเมียกสิปาได้บัดนี้ เพราะเมียติดใจข้าราชการคนนั้น เพราะข้าราชการคนนั้นเขาก็รัก และเขาก็ทุ่มเท เขาซื้อทั้งมือถือให้ และก็ให้เป็นรายเดือนครับ เห็นบอกว่าเขาออกรถยนต์เอาแล้วไม่ใช่ธรรมดาครับ จนล่าสุดนี้ซื้อรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู โอ้ยผู้ใดก็จะเป็นมากเนอรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ ดับเบิลยู นี่